ครับ สวัสดีครับ จาก EP 1 เมื่อวานนะครับ ที่ผมแนะนำให้เข้าบริเวณจุดนี้นะครับ เพื่อที่ว่ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพุ่งตัวไปที่เส้นแนวต้านนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมโพสต์ หลังจากที่ผมทำคลิปไปแล้วเนี่ย ในเวลาต่อมาเนี่ยครับกราฟมันก็พุ่งขึ้นไปจริงๆครับนะครับ ขึ้นไปใกล้กับเส้นแนว ต้านจริงๆครับ แต่ว่าพอพุ่งไปถึงปุ๊บใกล้ๆปุ๊บเนี่ย มันมีแรงขายกลับมาอย่างเร็วเลยครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่า ใคร มีคนเฝ้าดู จุดนี้หลายคนเมื่อ ไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย ก็มีคนแย่งกันขาย นะครับ เพราะว่า ตำราเดียวกันครับเห็นไหมเห็นแท่งเทียนนี้ครับเห็นไหมมันขึ้นไปใกล้เส้นแนวต้านเลยครับ แล้วก็มีคนแย่งกันขาย มีคนชิงขายกันลงมา เพราะฉะนั้น ใคร มาก่อนขายก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกับ EP 2 เลยนะครับ เรามาต่อกันเลยครับ จาก EP เมื่อวาน EP 2 เนี่ยจะ เตือนจะแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ว่าที่เราสอนไปเมื่อวานมีขาขึ้นขาลงแล้วก็ไซด์เวย์ วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกว่า มันอาจไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไป แล้ว เราจะดูยังไงจะมีวิธีสังเกตยังไง เราลองมาดูกันเลยครับ เริ่มจากขาขึ้นก่อนนะครับ ขาขึ้นเมื่อวานเนี่ยผมบอกไว้ว่า กราฟมันจะ ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ มัน ไม่เสมอไป นี่ครับ มีแนวรับแนวต้านนะครับ สมมุติสัมผัสใกล้ๆกันนะฮะ สัมผัสล่าง สัมผัสแนวรับและตั้งขึ้น เมื่อวานผมสอนไว้ว่าให้เข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ พอกราฟมันเริ่มกลับตัวตรงนี้ปุ๊บให้เข้าตรงนี้เลยใช่ไหมครับ เมื่อเข้าตรงนี้ปุ๊บเราคาดว่า กราฟมันจะขึ้นไปสัมผัสกับแนวต้านข้างบนนี้เราเพื่อที่จะรอขายตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ แต่ระวังครับ กราฟมันอาจจะเดินอย่างนี้ครับ มาครึ่งทาง แล้วเริ่มหักตัว ดูนะครับ กราฟจะมาสักครึ่งทางประมาณครึ่งทางนะครับมันไม่ครึ่งเสมอไปแต่โดยประมาณครึ่งทางกลับตัว ลงมาสัมผัสตรงนี้อีกจุด หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นสัญญาณอะไรสัญญาณว่า มันอาจจะทะลุ แนวรับสีเขียวนี้ลงมานะฮะ มันอาจจะทะลุลงมา แล้วถ้ายังไม่ทะลุจ้ะ ถ้ายังไม่ทะลุมันก็จะ ดุกดิกดุกดิกอยู่แถวๆนี้ก่อน เสร็จแล้วก็อาจจะทะลุลงมานะครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังเลยชัด ดังนั้น วิธีนี้ทำยังไง เราสามารถทำกำไรได้ไหม ทำได้ครับ ถ้าเราซื้อตรงนี้นะครับ เห็นมันกลับตัวตรงนี้ เรารีบขายทิ้งไปก่อนเลย รีบปิดสัญญาไปก่อนเลย มีของอะไรรีบขายไปก่อนเลย แล้วเรามาเฝ้าระวังตรงนี้ครับ เฝ้าระวังยังไง เฝ้าระวังว่ามันจะหลุดลงมาไหม ถ้ามันเริ่มหลุด เราเริ่มเข้าตรงนี้เลยครับ เราเริ่มเข้าตรงนี้เลย เพราะถ้าหลุดเส้นรับมา โอกาสที่มันจะลงมาเยอะเนี่ย เป็นไปได้สูงนะครับ โอเค ดังนั้นขาขึ้นเนี่ย ให้ระวังตรงนี้ไว้ แต่ยังมีโอกาสทำกำไร โอเค ผ่านนะครับ ต่อไปเป็นขาลง ขาลงก็เหมือนเดิม เส้นมันราคาก็ทำตัวลงเรื่อยๆ ทีนี้ปึ๊บ ผมแนะนำให้เปิดช็อตตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อวาน แล้วรอไปขายที่จุดนี้ ก็เหมือนกันต้องระวังนะครับ มันมาได้ครึ่งทาง แล้วก็จะกลับตัว เมื่อกลับตัวแล้วเนี่ย ตรงจุดเนี้ยให้เฝ้าระวังเลยครับ ระวังว่าอะไร ระวังว่ามันจะทะลุเส้นแนวต้านสีแดงมาหรือไม่ ถ้าทะลุนะฮะ ถ้าทะลุ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้สูงเลย แล้วเราจะทำยังไงทำกำไรจากตรงนี้ ก็ให้เฝ้าดูตรงนี้ครับ ถ้ามันทะลุขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เข้าตรงนี้ได้ไหม ได้ครับ แต่ผมอยากให้รอดูนิดหนึ่ง เพราะว่าให้มันแน่ใจก่อนว่า เวลามันทะลุไปแล้วเนี่ย กราฟมันมักจะลงมาทดสอบที่เส้นนี้ ทดสอบความแข็งแกร่งที่เส้นนี้ ว่าเส้นนี้แข็งแกร่งพอที่จะรับกราฟอยู่หรือไม่ ถ้าเส้นนี้รับได้ มีความแข็งแกร่งพอ กราฟมันจะขึ้นไปจริงๆครับ เราค่อยมาซื้อแถวๆนี้ครับ ตรงจุดนี้เนี่ยจะแน่นอนกว่าตรงนี้ เพราะถ้าตรงนี้หลุดมาทดสอบ กลับมาทดสอบเส้นแนวต้านเนี่ยนะครับ เส้นแนวต้านเดิมเนี่ยตอนนี้จะกลายเป็นแนวรับเพราะว่ามันลงมาทดสอบการรับของกราฟถ้ามันทดสอบได้ มันก็จะขึ้นแต่ถ้ามันทดสอบไม่ได้มันก็จะร่วงกลับมาเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ทำกำไร ไม่ใช่ครับโทษทีจุดที่ควรจะเข้าคือจุดนี้ ส่วนจุดที่ทำกำไรเนี่ย ตรงนี้ยังบอกไม่ได้เลยเพราะว่า มัน ยังเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้จะสอนในตอนหลังแล้วกันแต่ว่าโอกาสที่มันจะขึ้นเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยครับ นะครับโอเคอันนี้เป็นขาลง ต่อไปนะครับเป็น sideway sideway ก็มันเป็นไปได้2ด้านเลยครับ ลองดู ตัวอย่างที่มันจะขึ้นก่อน ไม่ใช่ตัวอย่างที่ขึ้นตัวอย่างที่จะลง ปึ๊บเห็นไหมครับ มันอาจจะไม่ไปตรงนี้ มันอาจจะกลับตัวมาได้ครึ่งทางแล้วกลับตัว มันก็จะมาทดสอบตรงนี้ ทดสอบที่เส้นแนวรับ โอกาสที่มันจะลง มีครับ โอกาสที่มันจะลงมีสูงถ้ามันหลุดเส้นนี้ไปได้ ลงเยอะเลยครับเพราะฉะนั้น เปิดเลยครับ แต่ยัง อย่าเพิ่งเปิด มันอาจจะกลับมาทดสอบตรงนี้ ว่าเป็นแนวต้าน ของมันได้ไหม ถ้ามันต้านอยู่ มันก็จะลงมา ชัวร์ๆแต่ถ้ามันต้านไม่อยู่ มันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับกลับเข้าไปอยู่ในทรง sideway เหมือนเดิมนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นจุดที่ทำกำไร ชัวร์ๆเนี่ยควรจะเข้าชัวร์ๆเนี่ยควรจะเป็นจุดที่2ตรงนี้ พอมันเริ่มกลับตัวไปทดสอบแล้วกลับตัวจริงๆแล้วเนี่ย ค่อยเข้าครับเริ่มกลับตัวมันนี้ค่อยเข้าแล้วค่อยไปรอทำกำไร ตามใจชอบเลยครับอยากจะเอาตรงไหนเอาที่พอดีพอดีครับนะครับโอเค กรณีที่เป็นขาขึ้นเช่นกัน มันไม่ยอมลงมาครับ มาครึ่งทาง แล้วก็กลับไปทดสอบความแข็งแรงของเส้นแนวต้าน เพื่อที่จะขึ้นไป แต่เหมือนเดิมเมื่อกี้ครับ มันอาจจะยังไม่ขึ้นไปชัวร์ มันจะมาลงมาทดสอบอีกครั้งนึง ว่า แข็งแรงไหม ถ้าแข็งแรง มันจะขึ้นไปสูงเลยครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับ จุดควรที่จะเข้าคือจุดที่แน่ใจช่วงนี้ นะครับ หรือใคร ที่เป็นเซียนแล้วอยากจะ เข้าตรงนี้ก็ได้แต่โอกาสที่มันจะลงมาตรงนี้แล้วทะลุมานี่ ก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเข้าตรงนี้แล้วให้คุณเฝ้ารอดูด้วย ว่าถ้ามันหลุดลงมาอาจจะทำให้คุณขาดทุนเยอะ คุณควรจะรีบตัดขาดทุนไปซะนะครับ แต่ถ้าคุณรอตรงนี้ โอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยมีสูงนั้นมันเป็นไปได้หมดครับมันอาจจะขึ้นเลยหรือมันอาจจะลงมาทดสอบหมด เพราะฉะนั้น ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่าคุณควรจะเข้าตรงไหน โอเคครับ อันนี้เป็นเพิ่มเติมเป็นข้อระวังที่สำคัญสำหรับการดูขาขึ้นขาลงแล้วก็ sideway นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจะ break trend trend คือ break ก็คือทะลุเทรนขึ้นไป ทะลุเทรนขึ้น ทะลุเทรนลง ทะลุ trend sideway เมื่อมีการเบรกเนี่ย มันจะมีการพุ่งตัวของราคาอย่างแรง เป็นจุดที่มีโอกาสทำกำไรได้สูงนะครับ โอเคสำหรับ EP 2 นี้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้ในอีก EP 3 นะครับผมไม่ใช่แค่เขียนให้ดูนะครับ แต่ผมยังมีตัวอย่างให้ดูด้วย ดูนะครับ ลักษณะของการเบรกเห็นไหมครับ กราฟมันขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในกรอบขาขึ้นอยู่ดีๆ แล้วมาปุ๊บตรงนี้มาครึ่งทางครับ มันไม่ยอมกลับไปขึ้น มันไม่ยอมขึ้นกลับไปที่ทดสอบที่แนวต้าน แต่มันมาครึ่งทาง มันก็เลยกลับตัวลงมาครับ กลับตัวลงมาแถมทะลุเส้นแนวรับอีกครับ ทะลุไปแล้ว เห็นไหมครับ ควรจะเปิด short เปิด S เลยไหมครับยังครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาทดสอบที่เส้นแนวรับเมื่อครู่นี้ เพราะมันเป็นแนวต้านไปแล้ว ดังนั้นเมื่อทดสอบแล้วไปไหมครับ เห็นไหมอันนี้มันทดสอบหลายครั้งเลยครับ มันทดสอบแน่นอนแล้วว่าเส้นนี้ไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ มันจึงลงเลยครับ เห็นไหมครับ พอลงคราวนี้นะครับนะเป็นไงครับ ลงไม่น้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ลองไปดูนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ กราฟที่มันมีความลึกซึ้งอยู่นะครับ ลองทดสอบดู ลองพิจารณาดู ทดสอบฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณจะชำนาญจะเข้าใจกราฟมัน โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ